อ่าสวัสดีครับเพื่อนวันนี้ผม WutJC บูรพาครับวันนี้ก็พาเพื่อนมาอัปเดตตัว ทุเรียนอ่าสวนที่เกาะช้างอีกหนึ่งสวนที่อยู่แบบธรรมชาตินะฮะอ่าวันนี้เป็นวันที่สิบสองอ่ามกราคมกุมภามีนามีนา สองห้าหกสามนี่ฮะก็มาดูชะนีเกาะช้างนี่ฮะ เขาอยู่แบบไม่ต้องรดน้ำนี่ฮะอ่าให้เพื่อนดูครับไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ย แล้วก็เป็นทุเรียนธรรมชาติก็คือตอนเนี้ยมันอยู่แบบธรรมชาติแล้วมีลูกปกติตกด้วยนะฮะ อ่าก็จะมาดู ต้นอยู่ประมาณนี้แล้วนี่ครับต้นอยู่ประมาณนี้แล้วโคนต้นอยู่ประมาณนี้แล้วครับ อ่าแล้วก็โคนมีความแห้ง มีความแห้งมีความแล้งนี่ฮะ เนี่ยดูครับ อ่าแล้วก็จะมาดูหมอนทองอีกหนึ่งต้น นี่หมอนทองต้นนี้ก็ อายุอ่าตั้งแต่ผมเกิดมาสี่สิบปี นี่ฮะเขาสูงประมาณนี้แล้วแล้วก็เนี่ยลูกใหญ่แล้ว ใกล้จะตัดได้แล้วนี่ครับ มันอยู่สูงหน่อยมองกล้องจะซูมไม่ก็เห็น <laughs> มันจะใช้ซัมซุงซูมร้อยเท่า <laughs> นี่ฮะ อ่ะ มันจะมองไม่เห็นหน่อย แต่ก็ ลูกก็ใกล้แล้วฮะมันจะมีรุ่นแรกอยู่ประมาณที่ผมนับประมาณสิบกว่าลูก นี่หมอนทองอ่ะเดี๋ยวผมพาไปเดินเดินดูในสวนฮะช่วงนี้อากาศร้อน นี่สภาพอากาศเป็นอย่างนี้เลยอยู่ก็สวนยางนี่ฮะสวนยางแท้ๆเลย ทุเรียนในสวนยางนี่ก็จะมี ทั้งอันนี้ชะนีแล้วก็หมอนทองแล้วจะมีกระดุมด้วยอันนี้ที่เขาสลัดทิ้ง สังเกตลูกที่สลัดทิ้ง นี่ฮะ <coughs> ชะนีที่ว่าเขาจะสลัดของเขาเองอันไหนที่ติดเขาก็จะติด เนี่ยสลัดทิ้งหลายลูกเหมือนกันนี่ฮะ อ่าอันไหนที่ไม่ติดเขาก็จะสลัดทิ้ง เพราะว่าต้นเขาจะรู้ว่าเขาจะไว้ได้ประมาณไหนเขาจะปล่อยลูกเขาเอง เนี่ย หมอนทองมันมองไม่เห็นนะ พาตัวนี้ ต้นหมอนทองอย่างที่ผมบอกแล้วก็พื้นที่อย่างนี้เลย นี่ครับปุ๋ยไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องรดนี่ฮะ เขาอยู่ได้ นี่ถ้าลองตรงนี้จะเห็นอยู่ใกล้ๆต้นนี่ฮะ นี่ติดตกมากนี่ครับอ่า ซูมได้แค่นี้เองสุดๆแล้ว นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านใน มันจะมีต้นเล็กอยู่ด้วยด้านใน มันก็พื้นที่ให้ผมดูเป็นสวนยางแล้วก็ มีใบยางอย่างเงี้ยหล่นเขาก็อยู่ได้ทุเรียนฮะอยู่ได้ที่เป็นใบยางเป็นอะไรนะฮะ อ่าสวนเพื่อดู ที่เป็นใบยาง แล้วก็ในร่มทุเรียนก็สามารถจะมีลูก ได้แล้วก็ไม่ต้องใช้ระบบน้ำไม่ต้องรดน้ำได้เลยอยู่กับธรรมชาติอันนี้ลองกองของผมก็มี อ่ะอันนี้อีกหนึ่งต้นนี่ทุเรียนนะ มีทุเรียนนะแต่ยังไม่มีลูก อันนี้จะล่มไปอยู่ในร่ม นี่ อันนี้ก็เป็นชะนีไข่ เนี่ยต้นอย่างนี้เลยเป็นทุเรียนโบราณมาก แต่ถ้าเปิดป่าก็ตายเหมือนกัน อ่า มันจะมีอยู่ต้นหนึ่งที่มีลูกให้ดูกระดุมนี่ กระดุมของผมนะ <laughs> มีลูกอยู่แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านี่ ร่วงไปหมดแล้วเหลือลูกเดียว กระดุมนี่ฮะอ่ะอยู่ในป่า เพื่อนๆดูนะอยู่ในป่าแล้วก็อยู่กับต้นยางนี่ต้นยางนี่สังเกตยางถ้วยมันตัดอยู่น้ำกรดก็อยู่อย่างเงี้ยพอหยอดน้ำกรดก็แกะก็ลงมา ต้นทุเรียนก็อยู่อย่างนี้ต้นแค่นี้แต่ต้นอย่างเงี้ย ยี่สิบกว่าปีแล้ว แล้วก็มีลูกข้างบนอีกลูกหนึ่งอันนี้กระดุม นี่ให้อยู่ในร่มแท้ๆมีลูกนี่ฮะอ่ะกระดุมเนี่ย ให้ดูเพื่อนโตลูกเท่ากระป๋องนมแล้วนี่ฮะอยู่แบบไม่ต้องทำอะไรเลย เนี่ย ใบทุเรียนก็อยู่อย่างนี้อ่ะในพื้นที่ ที่ว่าเขาอยู่ได้ก็มีหลายต้นอยู่นะที่ยังอยู่ได้แต่ว่าไม่มีลูกแล้วก็จะมีหมอนด้านล่าง เนี่ยร่มหมดเลยฮะในป่ายางสวนทุเรียน เมื่อก่อนเป็นสวนทุเรียนเก่าผมก็มาอัปเดตให้เพื่อนดูเพราะเคยมาทำสองสามคลิปแล้วให้เพื่อนดูว่าเนี่ยทุเรียนเขาไม่ได้ต้องการน้ำมากแต่เขาอยู่ได้เขาก็มีลูก แล้วก็มันมันอยู่ที่ธรรมชาติกับความสมบูรณ์เนี่ยอย่างรุ่นแรกกันนะอ่า มันก็มีลูกพร้อมๆกับที่เขาทำสารที่เขากำลังตัดกันช่วงนี้ของผมก็น่าจะอีกสองอาทิตย์ก็น่าจะแก่แล้ว อาทิตย์กว่าสองอาทิตย์เนี่ยอันนั้นก็มีอยู่นะ แล้วก็รุ่นหลังก็มีรุ่นแรกก็มีรุ่นหลังก็มี มันก็ยังไงบอกไม่ถูกกัน เนี่ยทุเรียนจริงๆเขาเป็นต้นไม้ธรรมชาติเขาก็อยู่ได้นี่ครับ ในพื้นที่ของผมนี่เมื่อก่อนสมัยก่อนก็ทำแอ่งอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็รดน้ำที่ เจิงท่วมเลยฮะแต่ตอนนี้เขาอยู่ได้แล้วไม่ต้องรดน้ำ ต้นนี้วันนั้นเห็นติดอยู่โอ้อยู่ข้างบนมีอยู่ลูกรุ่นหลัง ร่วงไปเลยร่วงไปเกือบหมดแล้ว ก็ดูสภาพต้นนะสูงอย่างนี้เลย เนี่ยสูงอย่างนี้เลยเหลืออยู่ลูกเดียวต้นหล่นไปหมดแล้ว เนี่ยเนี่ยหล่นอย่างนี้ อันนี้เขาจะหล่นเนี่ยอ่า อันไหนเขาไม่ไหวเขาก็จะหล่นเนี่ยหล่นเยอะนะหลายลูกเลย หล่นแห้งเขาต้องเอาต้นไว้เพราะว่าถ้าเขาเลี้ยงลูกเนี่ยแล้วเขารู้ว่าต้นเขาไม่ไหวนะเขาจะปล่อยเป็นธรรมชาติอันนี้คือทุเรียนธรรมชาตินะไม่ใช่ทุเรียนที่เราทำแบบเชิงพาณิชย์เพราะสมัยก่อนไอ้ทำเชิงพาณิชย์แต่เดี๋ยวนี้เอ่อสวนนี้ผมปล่อยเป็นสวนยางน้ำไม่มีน้ำมันเค็มก็เลยทำไม่ได้เลยต้องปล่อยแบบอยู่ธรรมชาติแต่เขาก็อยู่ได้ก็อยากให้เพื่อนเห็นในอีกหนึ่งรูปแบบของทุเรียนก็คือจริงๆอ่ะทุเรียนมันอยู่ได้ เนี่ยในสภาพที่ว่าไม่มีน้ำไม่มีอะไรแต่ว่าต้องให้ต้นใหญ่ก่อนนะต้นใหญ่แล้วปรับสภาพได้แต่ถ้าต้นเล็กอย่างนี้ก็ตายก่อนเหมือนกันถ้าเราไม่ให้น้ำไม่ให้ปุ๋ยเนี่ยดูมันเป็นแบบไม้ไม้แข็งไม้แก่เลยอันนี้เป็นหมอนนะหมอนทอง เนี่ยหมอนทองต้นใส ต้นเป็นแบบอย่างนี้ <laughs> เนี่ยเป็นไม้เนื้อแข็งหมดแล้วสามสี่สิบปีเท่าอายุผมอะเอ่อ เมื่อก่อนเป็นสวนเงาะสวนอะไรก็เปลี่ยนมาเป็นสวนทุเรียนแล้วก็เป็นสวนยางสุดท้ายจบที่สวนยางอันไหนที่ไม่ไหวก็ตายอันนั้นยืนต้นตายเหมือนกัน นี่ฮะอ่า นี่ให้ดูพื้นที่เนี่ยอย่างนี้เลยอยู่ได้ทุเรียนอยู่ได้ แต่ไม่ถ้าอย่างนี้เอาจริงมันไม่มีลูก แต่ถ้าเราจะปลูกเชิงพาณิชย์ก็ไม่ใช่ว่า เราจะมาทำแบบนี้แต่ให้เห็นว่าทุเรียนกับ ยางเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหากันเรื่องไฟท็อปที่เราคิดกันไปเอง จริงๆมันเป็นจากสภาพอากาศกับต้นของเราที่มันอ่อนแอเองแล้วมันก็เกิดเพราะว่าอย่างถ้ามันเกิดจริงอ่ะทุเรียนในป่ายางนี้ต้องเป็นไฟท็อปตลอด นี่ฮะมันก็ไม่ได้เป็นอะไรฮะนี่ฮะเขาก็อยู่ได้ <laughs> จากป่ายางทุเรียนใบก็ปกติใบก็อยู่อย่างนี้ นี่อยู่ในร่มในแท้ไม่ได้สังเคราะห์แสงแล้ว เนี่ยไม่ได้สังเคราะห์แสงแล้วแต่เขาก็ยังแตกตา ออกมาแต่ต้นก็ไม่ได้ว่าดีแค่นั้นเอง เนี่ยในป่ายางอย่างนี้เลยเนี่ยแล้วก็มีลูกด้วยอย่างกระดุมต้นนู้นมีลูกแล้วก็สองต้นหน้ามีลูกจะตัด จะกินได้แล้วสองต้นหน้านะมีทุกปีนะหมอนทองชะนีเนี่ยมีทุกปีเพราะว่าเขาได้แสงมากเขาก็เลยมีแต่ชุดไหนที่อยู่ในร่มจริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะไม่มีเพราะร่มมันเยอะเกิน เขาก็ไม่มีแต่ว่าเขาก็พยุงต้นเขาอยู่ได้อย่างนี้แหละโตมั่งพอหน้าสาเขาก็จะแตกงามพอหน้าแล้งก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ดูใบใบที่อยู่ธรรมชาติใบทุเรียนธรรมชาติดูอย่างเงี้ย โอ้โหใบใหญ่ใบทุเรียนธรรมชาติฝ่ามือเลย นี่ฮะ ใหญ่มาก ใหญ่แล้วก็ถือว่าสมบูรณ์ เนี่ยคือทุเรียนธรรมชาติจริง เนี่ย <laughs> เนี่ยใหญ่แล้วก็สมบูรณ์มากคือ ใบออกด้านๆนะใบทุเรียนธรรมชาตินี่จะไม่ไม่นวลมาก นี่ก็มีนวลเหมือนกันแต่ใบอันนี้มันน่าอยู่ในร่ม อ่าเนี่ย แต่ชอบกระดุมผมนี่ กระดุม <laughs> มีลูกเฉย นี่ ชอบจริงกระดุมตัวนี้ อยู่ในร่มดูใบกลมป๊อกเลยใบกระดุมจะเป็นอย่างนี้ ออกกลมๆนะฮะกลมๆอ่ากลมๆอย่างนี้เลยนี่ใบกระดุมถือว่าต้นยางคู่เลยนี่น้ำยางก็ลงมาก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องไฟท็อป เนี่ยเขาติดลูกด้วยอ่าติดลูกแต่ไม่รู้ได้กินหรือเปล่านะเพราะไม่มีน้ำไม่ได้ใส่ปุ๋ยติดสามลูกตอนแรกติดหลายลูกหล่นละเหลือสามลูก เนี่ย อ่ะก็ประมาณนี้ก่อนละกันก็ยังไงฝากเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอันนี้ก็เป็นทุเรียนในป่ายางมาอัปเดตให้เพื่อนดูว่าช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ยเขาอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้นี่ฮะสภาพก็อยู่ประมาณนี้ฮะอ่านี่ครับสวัสดีครับ